รวยระบบขั้นบันได จากความสุข มูลค่า ระบบ ความมั่งคั่ง หลักตั้งต้นสำคัญที่สุด ความร่ำรวยที่ยั่งยืนไม่เกิดจากการไล่เงิน แต่เกิดจากการออกแบบชีวิต งาน และระบบ ให้ความสุขงอกได้ และมูลค่าเพิ่มได้ไปพร้อมกัน เงินไม่ใช่จุดเริ่ม เงินคือผลลัพธ์ของระบบที่ถูกออกแบบมาดี ขั้นที่ หนึ่ง ฐานความสุข ทุกอย่างเริ่มจากตรงนี้ ถ้าข้ามขั้นนี้ ระบบพังในระยะยาว สิ่งที่ต้องมี ความสุขรายวัน กิจวัตรหรือพิธีกรรมที่ทำให้ใจนิ่ง ใจฟู งานที่ไม่ฝืนตัวตน การเคารพตัวเอง หลักคิด ถ้าทำแล้วรู้สึกด้อยค่า ต่อให้ได้เงิน งานนั้นจะดูดพลังจนหยุดเติบโตเอง เป้าหมายขั้นนี้ อยู่ได้ ไม่หมดไฟ อยากทำต่อ เงินอาจยังไม่มาก แต่พลังชีวิตเริ่มเสถียร ขั้นที่ สอง เพิ่มมูลค่าตัวเอง เมื่อความสุขนิ่งจึงเริ่มเพิ่มมูลค่า เพิ่มจากอะไร ความรู้ ประสบการณ์ ความรับผิดชอบ ความสม่ำเสมอ สัญญาณว่ามูลค่าเพิ่ม คนเริ่มเชื่อถือ คนเริ่มขอให้ทำซ้ำ งานเริ่มสำคัญขึ้น หลักคิด เงินไม่ตามความเก่ง เงินตามความเชื่อถือที่ถือภาระได้จริง ขั้นที่ สาม เสาค้ำระบบ เมื่อมูลค่าเพิ่ม คุณจะเริ่มถูกวางในบทบาทใหม่ บทบาทนี้คือ คนค้ำสติ คนค้ำงาน คนค้ำคุณค่า คนแก้ปัญหาโดยไม่ปั่น งานอาจ หนัก ไม่มีคำชม ไม่หวือหวา แต่คุณอยู่ได้ หลักคิด งานที่ใช่ไม่ได้ทำให้ชีวิตง่าย แต่มันไม่ทำให้ชีวิตแตก ขั้นที่ สี่ งานที่ตรงตัวตน เมื่อคุณใจนิ่ง รับผิดชอบได้ ไม่เล่นเกมอัตตา ระบบจะค่อยๆ matching งานกับตัวคุณ งานแบบนี้ คนอื่นไม่อยากทำ คนอื่นทำแล้วพัง แต่คุณรับไหว สำคัญมาก อย่าเอาตัวเองไปอยู่ในระบบที่ต้องฝืน เพราะระบบที่ไม่สอดคล้องจะไม่ให้ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ขั้นที่ ห้า สร้างระบบความสุข เมื่อคุณรับงานใหญ่ขึ้น คุณไม่ควรแบกคนเดียว สิ่งที่ต้องสร้าง งานสุข ทีมสุข สินค้าสุข ธุรกิจสุข ทุกฝ่ายต้องได้รับการให้เกียรติ ได้รับคำขอบคุณ ได้เติบโตไปพร้อมกัน ถ้าระบบใด ด้อยค่า เห็นเป็นความเคยชิน ไม่พัฒนา พลังจะรั่ว และการเติบโตจะหยุดเอง ขั้นที่ หก โดมอุดมการณ์เดียวกัน การเติบโตระยะยาวต้องอยู่กับคนที่คิดใกล้กัน โดมนี้คือ ไม่ต้องอธิบายตัวเองตลอด เคารพคุณค่าเดียวกัน ไม่ดึงกันลง ถ้าเริ่มรู้สึก แปลกแยก ไม่ใช่ ต้องฝืน การถอยคือการรักษาพลัง ไม่ใช่ความล้มเหลว ขั้นที่ เจ็ด กล้าหยุดเพื่อออกแบบใหม่ บางช่วงชีวิตต้องหยุด ต้องอยู่คนเดียว ต้องออกแบบใหม่ เพื่อ ปรับ ทดลอง ประยุกต์ ให้ตรงกับตัวตน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลักคิด ถ้ายังไม่รักโลกที่สร้าง อย่ารีบขยายมัน ขั้นที่ แปด ขยายระบบถึงความมั่งคั่งระดับใหญ่ เมื่อทุกขั้นก่อนหน้าแข็งแรง ตัวตนไม่ฝืน ระบบไม่ดูดพลัง ทีมไม่แตก งานมีความหมาย เงินระดับใหญ่จะเข้ามาในฐานะเครื่องมือ ไม่ใช่เป้าหมาย เงินระดับนี้ไม่ทำให้คุณหลง ไม่ทำให้คุณแตก ไม่ทำให้คุณทรยศตัวเอง สรุป รวยระบบขั้นบันได รวยจริงไม่ใช่รวยเร็ว แต่คือรวยจากระบบที่เริ่มจากความสุขเล็กๆ เพิ่มมูลค่า ค้ำระบบ ทำงานตรงตัวตน สร้างระบบที่ไม่บั่นทอนคน แล้วขยายไปเรื่อยๆ จนความมั่งคั่งกลายเป็นผลพลอยได้ หรือสั้นๆที่สุด เงินไหลตามความสุขที่ถือภาระได้มากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือ รวยระบบขั้นบันได ไม่เพ้อ ไม่ลัด และไปได้ไกลจริง